สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้กลับมาถ่ายควายอีกแล้วค่ะ แต่ทีนี้นะ ก็จะรีบถ่ายรีบไปละ เอ้า เป็นหยังคือเบิ่งแท้บัดนี้ เมื่อกี้นี้เขาเจ้าอันเบิ้นเบิ้นมอเตอร์ไซค์ดัง มันเบิ่งเลยบาดนี้ เอา เดี๋ยวมันจึงเลยบาดนี้ หาทางไปเลยบาดนี้ เฮ้อ ผู้เดียว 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 ข้อยบ่ได้เอ็ดอันดังเด้อ ข้อยบ่ได้ดังเด้ ได้ยินเสียงปังปังปัง ยืนเบิ่งสมรบอยู่ผู้เดียว รวมกลุ่มกันแล้ว โอ้ มันย้านเนาะ เอ็ดเสียงดังเกินไป บัดนี้เด้อ ฝนก็สิมาแล้ว ถ่ายบ่โดนดอก เพราะว่าฝนจะมาแล้ว โห เดี๋ยวควายไปแล้ว เพราะว่าเขาเอ็ดเสียงดัง ปัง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 อะนะ เขาเอ็ดเสียงอันมอเตอร์ไซค์ดัง ผู้ใด ย้านขนาดไปละ ไปแล้วพู้ มันบ่อยู่เลยพู้ ผู้ใด ผู้ใด มันบ่อยู่ ย่างเลย มันก็มีสัญชาตญาณเด้เนาะ มันก็ดี มันสิว่าเสียงปืนบ่ มันบ่ย้าน มันบ่ไป พุ้นน่ะ เฮาบ่อยู่เลย ย่างละลวด มันย้านเสียง เขาเอ็ดเสียงอันดังอัน ปังปังปังน่ะ มันว่าเสียงปืน มันตื่น บัดนี้มันย่างเลยพู้น เข้าโกละ เตะฟุตบอลแล้วพู้น จะไปเตะฟุตบอลแล้ว <laughs> จะไปเตะฟุตบอลแล้ว ควายจะไปเตะฟุตบอลแล้ว กลัวเสียงบ่ เขาเอ็ดเสียง เสียงประชดประชัน ผู้ใด แล่นหากันเลยพู้น เฮาบ่อยู่ เมื่อกี้นี้เหลียวเบิ่งสโลสเลอยู่ ผู้ใด ไปแล้วพู้น เอา เฮาบ่อยู่เด้อ ผู้ใดไป ผู้ใด มืดฟ้ามืดฝนมา สิตกอยู่บ่ล่ะ เอา มื้อนี้เอาลงอันไปน้ำหนองอยู่บ่ เอาลงน้ำติ เอา คือพามาเหลื่อม คือพาฮ้องแท้สัน เฮ้อ เฮาคือมานั่งใกล้ต้นไม้แท้ เพิ่นบ่ให้ใกล้ต้นไม้ใด อย่าใกล้ต้นไม้ใหญ่เด้ ว่าซั่นเพิ่นว่า คือมาใกล้ต้นไม้ใหญ่แท้ซะเฮา ไปทางใด ไปเถอะ ย้ายเถอะ ผู้ใด ผู้ใดกำลัง ฮะ พาฮ้องแล้วหาทางไปได้ติ อย่าใกล้ต้นไม้ใหญ่ได้อ ให้เขามายืนใกล้ต้นไม้ใหญ่ อย่าพาห้องตึงๆเลยเด้อ โหเดมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาถามความฝันกันแล้วนะ มาถามความฝันกันแล้ว
ความฝันเลยฝันจังไดเป็นเลขเป็นเบอร์
ฝันนะเด้อ
ฝันบ่เป็นเลข ฝันบ่จื้อบ่จำ
ฝันบ่จื้อบ่จำติ
ใส่กระเป๋าเด้อ
ฝันบ่เป็นตาได้เงินบ่
มันเมื่อยมันนั่งมันไปมันเล่นนี่สักก้อนจังไดจังมาหากะ4 โมงนึง
หาก็4 โมง แต่มันทางพาห้องพากันนั่งอยู่ห่มไม้แล้วว่าอย่าไปนั่งใต้ต้นไม้ท่านก็ไล่ออกมา ฟ้าห้อง ฟ้าห้องอะนะ
แล่นมาดอกมันมืด
มันไปทางอื่นเหรอ มื้อนี้ฮ้อนขนาด อากาศฮ้อนฮ้อน ฝนกระตกอยู่ดอกตกทางอื่น ยังบ่มาทางดอนทอย ฝนตก ฟ้าร้อง น้ำก็นองรถราก็ติด
ตัวนี้ออกสองเทื่อ
ถ้าได้ลมมาล่ะ หืม
มันออกสองเทื่อเลข10 ตัว
ตัวไหน
ซุมนี้แหละวันพฤหัส
ติ ออกอันตัวละสองเทื่อละติ ปีนี้บ่
บ่แล้ว
หืม
เขาไล่เบิ่งวันพฤหัสนะ
โอ้
บ่แม่นปีนี้นะ
โอ้
มันคันสิหลายปีนะ
เออ โอ้เพิ่งหันมันสิออกประมาณตัวนี้
ไปต่อมารับซุมนี้ไว้
ต้นไม้ใหญ่ มันสิหักทับหัวสัตว์งามัน ก็เลยพากันออกหนีบ่ได้คุยกันซ้ำบ่ทันได้อันนั้น ฝนก็สิมาล่ะ ลมพัดมาล่ะ หาทางแยกย้ายได้หมดเลยมาเลยลมแห้งขนาดโห โห ลมแห้งขนาด โอ้ยแยกย้ายแยกย้าย โอ้โหเดี๋ยวมาแล้วโห ไม้ลั่นทับทับทับแล้ว เพราะว่าฝนที่มาแล้วเนาะเอาออกไป พักอยู่บ้านพักไปแล้ว ฝนกำลังสิมา หาทางกลับ บ้านเลย หาทางกลับบ้าน หาทางกลับบ้านก่อนดิ ลมฝน ลมเป็นตาอันมาง่าไม้หักขนาด <laughs> โอ้ ฟ้ามาเปลือบ ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้อง โอ้ ฟ้าฮ้อง ไปก่อน ไปก่อน ฝนตกหำ ยังบ่ถึงเฮือนเลย โอ้ เว้ย แฮงเติบแล้วนี่ โดนเติบ โอ้ ลมพัดอีกต่างหากเลย เดี๋ยว ประมาณนี้แหละค่ะ 4 โมงเลยค่ะนี่ ว่าจะถ่ายควายก็ไม่ถ่ายน่ะ ฝนมาพอดีเลย มาแรง โอ้โห โอ้ย แฮงขนาดบาดนี้ แฮงจริงๆ โอ้ โอ้โหโห ฟ้ามาเพื่อนอีกต่างหาก เอาแต่น้ำฝนเด้อค่ะ บ่เอาเสียงฟ้าเสียงพายุ พายุก็บ่เอา ลมพัดก็บ่เอา เอาแต่เสียงฝน เสียงฟ้าก็บ่เอา ขอฝนนะคะ ขอสายฝนนะคะ เพราะว่ามันฮ้อนเหลือเกิน ฮ้อนเหลือเกิน ดูเลย อ้าว พอส่ำนี้ละ พอส่ำนี้ละ พอส่ำนี้ละจ้า เซาละ ตกตามก้อนเมฆ ประมาณนี้ ตกตามก้อนเมฆก็ประมาณนี้นะคะ